คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็ก
สวัสดีครับพบกับอิ๊ดตาต้ายะซะป๊ะนะครับ วันนี้มาส่งท้าย สงกรานต์นะครับ เลยปาครอบครัวมาแอ่วตี้เขื่อนแม่สรวยครับ ดูบรรยากาศนะครับเขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายของบ้านเฮานะครับตอนนี้มีการล่องแพนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายละได้ยินว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะเริ่มปิดกันละนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ผมปาเด็กชายต้นกล้าต้นกล้ามาดูไหน ก่อนไหน วันนี้นายเอามา นี่ปาต้นกล้านอกจากต้นกล้าหอมแก้มเจ้า อยากไปแอ่วอ่ะก็เลยจัดให้นะครับ มาดูครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC นะครับพ่อแม่พี่น้องไปดูบรรยากาศ ทั่วๆของสถานที่เขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคครับ นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ มาดูบรรยากาศ สำหรับอันสถานที่ท่องเที่ยวเขื่อนแม่สรวยนะครับไปไหมน้องเนาะดูนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะขออนุญาตสักครู่มาดูครับ FC ทุกท่านนะฮะ บางเวทมาละเกตนะครับสงกรานต์ปีใหม่นะครับมาแอ่วได้นะครับ หรือว่าวันบะมีเทศกาลก็เรามาแอ่วมานั่ง รีบนั่งนะครับ นะฮะ วันนี้อยากค้นจะเลยเริ่มน้อยแล้วอันนี้มีการล่องแพกันนะครับ จะมีซุ้มข้างน้ำอย่างอีนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ยาวไปเลย ดูน้ำก็ยังใสนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ขึ้นไปทางนี้นะครับ มันจะมีเขื่อนนะครับเขื่อนใหญ่เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บภาพมาฮื้อเนาะผมเข้ามาทางไหนของทางไหนด้านล่างของเขื่อนแล้วนะครับนะมาดูบรรยากาศนะครับ ก็จะมีสถานที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะมี ซุ้มอาหารข้างน้ำครับเป็นร้านเป็นร้านไปนะครับ แล้วก็มีบริการล่องแพนะฮะนะครับ ดูตามที่เห็นนะครับ ที่ภาพเห็นนะครับเนาะ ก็คงจะ ปิดให้เมื่อกี้วันนี้นะครับเขาจะมันจะเปิดช่วงสงกรานต์นะครับ ดูฮะ นะครับ จะเป็นแอ่งเขาเรียกว่าเขื่อนแม่สรวยนะครับเนาะ นะฮะ นะครับได้ถามตั้งเจ้าของสถานที่นะครับร้านซุ่มร้านละเปิ้นจะปิดวันที่13นะครับ13เดือนนี้นะครับ เดือนนี้วันที่13 13พฤษภานะครับใครที่ยังไม่ได้ไปแอ่วนะครับ มาแอ่วเขื่อนแม่สรวยของจังหวัดเชียงรายก็รีบมาด่วนนะครับ จะปิดแล้ววันที่13นี้นะครับมันก็จะลื้อซุ่มในอองมดนะครับ คุณนายเกตเป็นไงบรรยากาศ แล้วก็เล่นน้ำก่อน เดี๋ยวสักกำนะครับ ขออนุญาตอดใจบ่ไหวแล้วครับอิ๊ดตาต้ายะซะป๊ะขออนุญาตลงไปเล่นน้ำสักกำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งพอแหมสักช่วงหนึ่งนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายครับ